จุดนี้นะ
นี้
ปวดยังไงลึกๆตื้นๆ
ลงมาตรงนี้ค่ะ
ลงมาตรงนี้เลยนะ แนวนี้มีลงล้าวลงขาอะไรไหมตึงขาอะไรไหม
ยางล้าวจากนี่มาถึงนี่ค่ะ
โอเคโอเคนะบริเวณนี้อ่ะลองก้มให้หมอดูช้าๆ ก้มถ้าปวดมากขึ้นอะไรบอกเลยนะ ปวดไหม
ยัง
ปวดไหม
โอ้ยตอนเป็นแรกๆมันจะปวดมากอันนี้ไม่เคย
อ่านี่ตอนนี้ปวดไหม
ไม่ปวดค่ะ
โอเค เอออันนะอ่ะ ยืดตัวช้าๆกลับมา ตอนยืดตัวกลับมาตรงไหนปวดต้องบอกเลย มีปวดไหม
ไม่ค่ะ
โอเค อ่ะแล้วตอนนี้ยืนยังปวดอยู่ข้างๆเหมือนเดิมไหม อ่าถามสมมติอย่างนี้ผมเราสมมุติว่าระดับความปวดเนี่ย ความรุนแรงคือศูนย์เนี่ยคือไม่ปวด ถ้าสิบนี่คือปวดทนไม่ได้ ตอนนี้จะให้คะแนนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ ให้ครึ่งหนึ่งแล้วกันค่ะ
ห้าในสิบเลยนะ
ค่ะ
อ่างั้นเจมจำความรู้สึกตรงนี้ไว้
ห้าใน
เพราะเดี๋ยวหมอรักษาแล้วเนี่ย ผมจะต้องมาเช็คอีกทีหนึ่ง เข้าใจไหมฮะ
เนี่ยค่ะ ปวดตรงจุดนี้นะคะ
อ่าปวดตรงจุดนี้ด้วยอ่า
ลงมาหาจุดนี้แล้วก็เข้ามาตรงนี้
โอเคครับ จ้าจ้าอ่าแอนหลังให้หมอดู แอนอีกทีปวดมาก มากขึ้นกว่าห้าไหม
ค่ะ
มากขึ้นเท่าไหร่
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็ด เจ็ดเลย ตรงนี้เลย
ถึงแปดไหมคะเจ็บมากถึงแปดไหม
ตรงตรงกลางเลย ตรงกลางแนวกระดูกนะครับ
เจ็บ
พอแอนเห็นไหมมากขึ้น ตอนยืนคะแนนนี่ห้าในสิบ
เอ็มอาร์ไอ
ค่ะ
พอแอนมาแปด
เดี๋ยวดูทีหลังนะคะ
นะเราก็ต้องเช็ค
แล้วเขาก็บอกว่าเป็นขา
หันซ้าย บิดตัวครับ บิดตัว
ไอ
ถ้าปวดมาก มากขึ้นบอก ปวดยัง มากขึ้นไหม
ปวดแต่ไม่มาก
ไม่ ไม่มากกว่าห้านะ เหมือนเดิมนะ โอเค บิดขวา ไม่เปลี่ยนแปลง เฮ้ย ปวดไหม
อ๋อเจ็บเจ็บมาก
โอ้ โอ้ เห็นไหมข้างขวาเจ็บขึ้นมา
มากอ๋อ
เมื่อกี้ที่เจ็บมากๆประมาณเท่าไหร่ เกือบสิบเลยไหม
ค่ะ
นะ ขึ้นมาเลย เห็นไหม
แสดงว่าข้างขวา
มันก็จะบ่งบอกรอยโรคได้ เราสามารถตรวจจากการเคลื่อนไหวไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือ นั่นหรอกนะครับ เอียงซ้ายครับ เอียงตัวไปทางซ้าย ปวดไหม
ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่เจ็บตรงนี้ละ
มากขึ้นกว่าห้าไหม
ค่ะ
มากขึ้น โอเค ประมาณเท่าไหร่ ขึ้นเจ็ด
เจ็ด
โอเค เอียงขวา เอียงขวา มากขึ้นไหม
โอ้ยเจ็บ
โอ้ มาก
ข้างขวาเจ็บมาก
มากเท่าไหร่ ประมาณ มากกว่าข้างซ้ายเมื่อกี้ไหม
ค่ะ
แปดเลยเนาะ ประมาณนั้นนะ เห็นไหม การเคลื่อนไหวก็จะบอกให้เรารู้ แต่ถ้าก้มกลับไม่ ไม่ค่อยปวด ส่วนใหญ่ถ้าหมอนรองกระดูกเนี่ยก้มแล้วจะปวดร้าวนะ นี่แสดงว่าจะเป็นตัวกล้ามเนื้อเยอะ กล้ามเนื้อที่เป็นตัวอักเสบ อ่ะนอนหงายครับ เดี๋ยวหมอเช็คให้ดู ถ้าหมอนรองกระดูกก้มนี้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าหมอนรองกระดูก ก้มไปแล้วปวดร้าวมากๆเลยนะ
อืม
เพราะกลไกทาง mechanic กลนั่นอยู่แล้ว ตอนนี้นอนงี้ปวดไหม ไม่ปวดเลย เป็นศูนย์
มีอยู่
อ้าว
<laughs> แต่ไม่มาก
มาเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่
อะไร
ประมาณ
เดี๋ยวนะ
สามสี่
สวัสดีครับ
อ่าสามสี่นี่ถึงครึ่งไหม
นี่มันเริ่มแล้วค่ะปวด
จ้า
มันเริ่มแล้วถึงถึงอยู่
จ้าจ้าว่าไงคะ
ตอนแรกๆกันจะไม่เท่าไหร่แต่พอนอนนานไปอะจะปวด
ถึงครึ่ง
จ้าจ้า
ครึ่งครึ่งค่ะ
ถึงครึ่งด้วยใช่ไหมคะถ้านอน
อ๋อได้ได้ครับ
เริ่มจากสี่ห้าขึ้นครึ่งได้
ค่ะ
แต่จะไม่มากกว่าห้านะคะ
จ้าเอา โอเค โอเค รีบส่งให้อาจารย์แล้วกันนะ ครับผม สวัสดีครับ